สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับยิ้มหวานนะคะ
และน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอต้อนรับนะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน One Deal One New Era ค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ด New Era รามอินทรากม.7 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจัดกิจกรรมกันทั้งหมด 2 วันนะคะพี่พึ่งวันที่ 12 แล้วก็ 13 นะคะ มีนาคมนี้ค่ะ พบกับกิจกรรมมากมาย แล้วก็เราสองสาวสวยนั่นเองค่ะ วันนี้กิจกรรมเยอะมากแล้วก็โปรโมชั่นเยอะมากค่ะพี่พึ่ง
กิจกร รมเยอะมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้นะ
ค่ะ
เป็นวันเปิดตัว FX4 Max ของเราด้วยค่ะอยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปชมกัน
ใช่แล้วค่ะ
ได้
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะบรรยากาศในงานกันต่อเลยด้านนี้ค่ะ
ไป
เราจะมีบูธกิจกรรมที่ร่วมรายการด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กันที่บูธจาก VOX Film ค่ะ ฟิล์มกรองแสงปริงปริง นะคะวันนี้ค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าทุกท่านนะคะทำการจองรถฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตาม เราจะแถมฟรีให้เลยนะคะกับฟิล์มกรองแสงจาก VOX ค่ะ เป็นฟิล์มแนว VOX Ceramic นะคะ Black Pearl ค่ะ
อ๋อ ครับ ผม
มืดนอกสว่างในถนอมสายตาขณะขับขี่ด้วย
อ๋อ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังเป็นแบรนด์แรกในไทยที่การ UVA 100% เลยค่ะพี่ก๊อฟ
อือหือ
สุดยอดไปเลยนะคะ
ครับผม
และทั้งหมดนี้ค่ะ เราติดให้ลูกค้าฟรีเมื่อจองรถปลอดภัยในงาน
อ่า
และยังมีของสัมมนาคุณค่ะ นี่เลยกับกระเป๋าสวยๆค่ะนะคะจาก
อ๋ออะไรอ่ะมันคือ โอ้ยสวยจริงสวยจริง
VOX Film ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะพี่ก๊อฟค่ะ
อืม เฮ้ยดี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 
ค่ะมีสกรีนลายสองด้านนะคะ แบบนี้เอาไว้ไป
อืม
shopping bag ใส่ของใส่เอกสารต่างๆ นานาได้ด้วย
ฟิล์มกรองแสง VOX สุดยอดเลย
ใช่แล้วค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่เรียกว่ามีคุณภาพสูง แต่วันนี้ลูกค้านะคะ รับไปฟรีๆเลยค่ะ
อืม
นะคะ และเท่านั้นแล้วยังไม่พอค่ะ ไม่ว่าคุณจะจองรถรุ่นไหนใด ๆ ก็ตามค่ะ ไปกับฟอร์ดของเรา คุณจะได้รับสิทธิ์นะลุ้นเป็นผู้โชคดี รับส่วนลดเพิ่ม 100,000 บาท 100,000 บาทค่ะ 50 รางวัลกติกาเพียงแค่ จองรถฟอร์ดนะคะ และทำการออกรถค่ะ ก่อน 30 เมษายนนี้ รับสิทธิ์นะลุ้นเป็นผู้โชคดีรับส่วนลดเพิ่ม 100,000 บาท 50 รางวัลไปเลย